สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อี ท อีท Channel นะคะ
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องเว Channel นะคะ
วันนี้อีททำนี่ค่ะ หมกหม้อหน่อไม้จ้า หมกหม้อหน่อไม้ นี่จ้ะ แซ่บๆจ้า กินกับนี่ค่ะ หมูกรอบนะคะ นี่ค่ะ หมูกรอบ น้องต้นข้าวเขามีไก่ย่างค่ะ หมูกรอบกับไก่ย่างเนาะ กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆเลยค่ะ นึ่งเองค่ะ ก่อนจะกินอีกก็กับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ เจอเจอกันได้ทุกวันช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะคะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ ฝากถูกใจให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อีทกับน้องต้นข้าวสัก สามสี่ นาทีนะคะ วันนี้นะลูกข้าวลูก เดี๋ยวแม่เอาออกให้ ขออนุญาตนะคะ เอาไก่ให้น้องต้นข้าวก่อน นี่เอาลูก เอานี่ค่ะ กินเลยค่ะ คำแรกกินเผื่อพี่ๆน้องๆเหมือนเดิมนะคะ ฝากสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศด้วยนะคะ ฝั่งลาวและฝั่งกัมพูชาด้วยค่ะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ โอ้โห น่ากินมากๆ อือหือ ทำเองแซ่บมากๆค่ะ วันนี้ผักไม่มีนะคะ เมื่อวานไปตลาด มืดไปหน่อย ได้แต่หน่อไม้มา มาทำหมกหน่อไม้แซ่บๆ อืม อร่อย อร่อยไหม
อืมไม่ได้เลย
เปลี่ยนเถอะแต่เอา เอาใหญ่ๆ อร่อยไหม
ไม่ได้
ค่ะ หมกหน่อไม้ใส่ใบยะนาง แซ่บๆ หอมๆ
มาหมดแล้วล่ะ
โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงลูก อืม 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 ข้าวเหนียวนึ่งเองนุ่มๆเลยค่ะ อืม นี่ค่ะโอ้ย แซ่บๆ อืม
เอาแล้ว
อืม น้องข้าวข้าวเก่งมาก
ก็มันคำเล็กอร่อยจังเลย
จ้ะ อืม หมูกรอบกรอบมากเลยลูก ค่ะ อืม คำใหญ่ๆแซ่บมาก อืมค่ะ นัวมาก
กินน้ำมาแม่
จ้ะ นัวมากๆเลยค่ะ หมูกรอบก็กรอบกรอบ แซ่บหลาย
อืม
อืม ขอใส่ลูกโดดหน่อยอืม แซ่บ โอ้ข้าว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 เนยข้าวเนย อืม อืม เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อ ถ่ายหน้าปกช่องนะคะ
ก็ตัวนี้เป็นการ เป็นกระต่ายค่ะ
<laughs> อืม
ก็ลองมากินตรงนี้ดูแม่ ตรงนี้อร่อยกว่า
เสียงดังนิดนึงนะคะ อืม อร่อยค่ะ เสียงดังข้างบ้าน
มันอาจจะหลบออก
จ้าเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้อีทกับน้องต้นข้าวก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ลูกกินต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะกับลูก
ขอบคุณค่ะ